คนวันนี้เราอยู่ในแมป อะไรเอ่ยแมป SCP 096 นะคะ เริ่มแต่แรกนะคะ เราเข้าเกมมาแล้วเราต้องไปหยิบอาวุธก่อนใช่ปะล่ะ ใช่ค่ะเราหนึ่งในนั้นไปเก็บอาวุธกันแต่เราจะหยิบแค่ปืนเดียว ปืนที่ชอบก็คือปืน AK นะคะ แต่มันอันว่า ARK ไปแล้วอะ ไม่เป็นไรนะคะ เราจะไปรอดตัวไหนมาดีเนาะอุ้ย สมจริงมากเลยอ่ะ อ๋ออันนี้ตัวจริงนี่วะเฮ้ยอุ้ย เราควรไปได้ปะ ไม่ไปนะคะเราขอไม่ไป เราจะไปหา SCP ที่น่ารักที่สุดนะคะ SCP เราชอบล่ามานะคะ ก็คือตัวเองเป็น SCP อะไรนะ ขอดูหน่อย SCP 62682 นะคะ นี่น้องน่ารักน้องเป็นเด็กน่ารัก นั่นมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมากัดตัวเราด้วย มาเดี๋ยวดิมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวน้องน่ารัก มาเร็วหนูหน่อยน่ารัก เราจะพาเธอออกมา โอ๊ยนายเจ็บนะ มาเร็ว ปะปะปะไปกันไปกันไปกัน มาเร็วมาเร็วหนูน้อยน่ารักนี่แม่งเลย ว้ายใช่แล้วมันตามเรามา ไม่ตามไม่ไงเราโล่งไปแล้วเนาะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย ไปค่ะ เรามีอะไรเซอร์ไพรส์เพื่อนฮะเพื่อนหายไปไหนหมดกัน เพื่อนเราล่อตัวมาให้นายช่วยเรายิงหน่อยสิ นานนานมันมาแล้วนานนาน เฮ้ยเพื่อนล่อน้องจระเข้ไปไหนเนี่ย ว้ายมันจะมากินตับฉันแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนายเจ็บนะทำไมนายเป็นแบบนี้อะ เราล่อเพื่อมายิงเหรอเราล่อเพื่อมาทำอะไรเนี่ย มาเร็วหนูหน่อยน่ารัก <laughs> น่ารักมากตัวเท่าพระเอกเลยอะ อะไรอะเนี่ย โอ้โห นานนานติดแล้ว น้องติดกับดักเราแล้วฮ่าฮ่า น้องติดแล้วติดแล้วค่ะ เฮ้ย น้องโผล่มาถ้างั้นเราไปล่ออีกตัวหนึ่งมาดีกว่า ตัวนี้เป็นเด็กน้อยน่ารักนี่เอ้าได้ปืนฟรี ไม่เป็นไรตัวนี้เป็นเด็กน้อยน่ารักจริงๆเว้ย ไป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 กันเถอะ น้องมีฉายาว่าน้องไม่เคยทำร้ายใครนะคะ ชื่อน้อง XP 999 นะคะ น้องสลามมาเร็วมากไหมเร็วมากโอ้ย มาปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้อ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 ง มาเร็วน้องมา นายอยากแย่งสลามเรา เราจะให้สลามไปต่อสู้กับ SCP 669682เอามานี่มา เร็วๆน้องน้องเดินช้าจัง ทำไมน้องเป็นเดินช้าแบบนี้อะ ไปเร็วโอ๊ยอย่าทับฉันเลยขอร้อง มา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  ตามฉันมา ตามฉันมามานี่มาเฮ้ยผิดทางมานี่ก่อน มาเร็วหนูน้อยน่ารักนัว หุย อะไรอ่ะเกิดการฆาตกรรมมาเหรอ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยน้องมานี่เราต้องติดฉันนะ เฮ้ยยังอยู่เหรอวะเนี่ย เฮ้ยยังอยู่เฮ้ยอยู่ได้ไง SCP เร็วไปปะทะกันเร็วก่อนที่น้องเขาจะตายโอ้โหโอเคโดนน้องไปแล้วไปถึงไปสวรรค์แล้วไปถึง SCP 999ไปแล้ว มันไปแล้วมันมาติดตูดเราอีกแล้ว เฮ้ยอันนี้คือยิงยังไงอ่ะ ไม่เคยใช้ปืนยิงเลย อะไรอ่ะเมื่อกี้ก็เลยขึ้น เราเลยไม่รู้เลยนะ ไม่รู้เลยจริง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  โอเคค่ะทุกคน ต้องปิดทุกกรณีนะคะ ถ้าเราใส่ไปเลยอะไรวะ เราจะได้เพลออกมาแต่เราจะไม่ใส่เสื้อผ้าเราไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดา อันนี้คือ เชฟกระทะร่อนหรือเชฟกระทะเหล็ก อุ้ยถ้าเราเอาแอปเปิลไปใส่ อะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรนี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่เราเป็นตัวอะไรเนี่ย นี่เราเป็นตัวอะไรอ่ะทำไมเราเป็นคนแบบนี้ทำไมเราเป็นตัวแบบนี้ น่ากลัวมากเลยอ่ะ เราจะกลายเป็นผีดิบพอไปอยู่จริง น่ากลัว เฮ้ยไม่มีใครมาฆ่าเราไม่ได้นะ เปิดประตูสี เปิดประตูเราขอได้ไหมอะไรไหน ไม่มีอะไรที่เราเสียหายไงไม่ใช่ค่ะ ทำไมเรากลายเป็นอีเขียวเนี่ย อีเขียวจะบุกเมืองว้าว แต่เราจะเข้าประตูได้ไหมเข้าไม่ได้อ่ะตัวใหญ่อ่ะเราเธอไม่ชอบเรา reset ตัวแม่งเลย ไม่ตาย เราไม่ตายอ๋อตายละ <laughs> เฮ้ยใครทำให้ SCP กับปะปู โมโหเนี่ย <laughs> ไปเร็วไปเร็ว นายจะไปหาใครเยอะ นายจะไปหาใครเยอะ ปิดประตูเลย ฮึฮึฮึ เฮ้ยเฮ้ยใครแตะใครแตะคนนั้นแตะปิดประตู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 เลยแกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน ปิดประตูไปเลย ปิดประตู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  ตัวนี้ก็ได้ ไปแล้วมันไปแล้วมันไปหาทูแล้ว มันไปแล้วค่ะมันไปแล้วไปดูแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยอะไรมันขึ้นบันไดไม่เป็น ส่วนทีเนี้ยเป็นอะไรเนี่ยมันมีโคตรปลอมเดี๋ยว มันจะฆ่าเรายังไงเราสงสัย นายจะฆ่าเรายังไงอะ เราอยู่ใกล้นายขนาดเนี้ยนายยังไม่รู้สึกอะไรเลย เออเฮ้ย ไม่ไปดีกว่า ปิดประตูทุกห้อง เราเป็นเด็กรีบเลยปิดประตูห้องนี้ด้วยอันนี้คืออะไรอะอยากรู้ว่าขึ้นไปลิฟต์กันเถอะ อุ้ย อ๋อ หายตัวไปแล้วเราหายไปแล้วค่ะไม่ใช่ปะ กลับบ้านไม่ใช่กลับบ้านกลับห้องลงไปด้านล่างนะคะเราขึ้นลิฟต์เราต้องมาด้านล่าง อ่ะสำหรับวันนี้อุ้ยหมออีกา อุ้ยน่ากลัวเราไปแล้วเราไม่ชอบหมออีกา อ่ะปิดตัวตรงไหนบ้างเนี่ย เฮ้ยปิดตัวตรงไหนได้บ้างหมออีกาไม่ทำร้ายเราอะเราโกรธนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอีกา